ว่าลืมไปเรื่องเสียงนะฮะโอ้โหเปิดไปก็เข้ามันก็ลงไม่ได้ดิวะเนี่ย เอางั้นเอาใหม่นะฮะยังไงก็โอ้ย แล้วคือแปลงร่างเป็น Arisha ได้ไงอะในเมื่อของผมมันเป็น อ่า จะบอกไงดีอะ มันเป็น Evie อะ คือตัวละครเป็นอีคือของผมมันเป็น Evie นะตัวเนี้ยแล้ว แปลงร่าง ในดันลงดันมาแปลงร่างเป็นเอลิเฉยเลยแล้วดูของที่มันรอ คือจะบอกว่าไร้ ไร้ซึ่งการใช้ skill นะฮะคลิกขวาก็ไม่ได้นะฮะมานะแอมเบอร์ ไม่มี ค่าของ dash ของเอลิได้การกดปกติของ Arisha ทำได้หมดนะฮะยกเว้นคลิกขวานะครับ แล้วก็คลิกซ้าย ห้า combo ปกตินะครับ สาม สี่ กดแช่ไม่ได้ไม่มี skill นะครับ แล้วก็เห็นไหมฮะเปิด skill มาเป็นของ Evie ล้วนๆเลย นะฮะบวกกับ สิ่งของที่เป็นของ Evie ถึงมันเป็น magic เหมือนกันนะครับแต่บางทีมันก็ใช้กันไม่ได้ นะฮะด้วยตัวอาวุธก็ตามอะไรก็ตามนะครับผมมีแค่ชุดกับเครื่องประดับบางชิ้น แต่ผมไม่รู้ว่ามันเอามาคำนวณหรือเปล่าด้วยนะครับในเรื่องของ เอ ที เค Magic เอ ที เค นะครับผมก็คือ Magic Attack แล้วก็พอเห็นไหมฮะเปลี่ยน state มาแปลงร่างกลับ เงือบ <laughs> คืออะไรครับเห็นไหม <laughs> เนี่ย มันมันแปลงร่างอะไรครับ <laughs> กลับมาเหมือนเดิมเห็นไหมฮะผมบอกว่า จะฮาไปไหนเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยฮะ นี่คือเกมเกมเล่นตลกใช่ไหมครับ <laughs> อ่ะโอเคนะฮะก็มาสั้นๆแค่นี้แหละครับสำหรับความผิดปกติของตัวเกมนะฮะนิดๆหน่อยๆ